ก็สวัสดีครับ วันนี้เช่นเดิมครับ ช่องเราครับ ENDURO ท่องเที่ยวครับ วันนี้เรามาที่อีกที่หนึ่งของสวนผึ้งครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปสำรวจเส้นทางว่ามีอะไรน่าสัมผัส แต่ที่รู้มาครับ ดูเส้นทางครับ ดูดิครับ วันนี้ครับมี FC ครับ พาไปเที่ยวครับวันนี้แนะนำตัวเลยครับ
น้องอ้ำ
อ้ำพัชรา
<laughs> เดี๋ยวค่อยถ่ายซูม
ใช่ เดี๋ยวไปถ่ายซูมนะ เดี๋ยวไปเจอข้างในครับ นี่ครับนำทาง
โอเค
ไปครับ ไปติดตามกันว่า ข้างในมีอะไรดี ลืมบอกครับ วันนี้วันพุธครับที่ 15 เดือนธันวาคม 2564 ครับ เช่นเดิมครับอากาศชิวๆอ่ะ
อากาศเย็นนะ
อากาศดีมาก ดูภูเขาดูภูเขา
อันนั้นเขาแหลมนะอ้ำนะ เขาแหลม โอเค วิวไกลๆเขาแหลม
ไปขึ้นเลยครับผม
พักก่อนไหม
ไม่พักก็ลุยเลยครับ ลุยเลย สดๆเลยครับ เดินสดครับ ไป เดินสดเลย ขึ้นเลย โอเคได้
ได้ปะ
นี่ครับ เวลตี้สดๆเลยครับ พร้อมนะ
พร้อม
ลุย เอาเลย คนนำทางเป็นไงเล่าเป็นไงเล่าเป็นไงเล่า ไปครับลุยครับ โอ้ เส้นทางสวยอยู่นะ สวย แล้วถิ่นที่แบบ ชิลมากครับเจ้าถิ่นอ่ะ
ทำทางเซฟไปด้วยเหรอหรือว่า
ไปแล้วนะจ๊ะไปแล้วนะจ๊ะไปแล้วนะจ๊ะ ขึ้นหินแล้วนะครับขึ้นหินแล้วนะครับขึ้นหินแล้วนะครับ โอ้ แน่นอนนะเจ้าถิ่นน่ะ เจ้าถิ่นเนี่ยบินถ่ายเลยอะ โอ้ตรงนี้มีเขื่อนด้วยนะครับ
บ่อน้ำวะ
น่าจะท่อน้ำ
อ๋อ
น้ำตกกันเองดูน้ำตกกัน จอดดูน้ำตกกัน
อ๋อถึงน้ำตกแล้ว
โอเคครับ
ก่อนขึ้นจากนี่
เฮ้ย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 
เล็กใหญ่
เอออย่าซ่าอย่าซ่า
ไปจอดข้างหน้ากันดีกว่า
ดูนะเอ๋สิอุ้ยเสียงน้ำตก ลงไปทางนี้เหรออ้ำ อืม ถ้าไม่ใช่เจ้าถิ่นนี่ไม่รู้เลย
รอพี่เอ๋
ได้ได้เดินไปไกลไหม
นี่เราไปเจอ เลยหินนี้ไปก็เจอครับ
อ๋อโอ้โห
แล้วข้างล่างมีอีกชั้น
โอ้ ย้อนแสง
ตามทางเลยครับ
นี่ก็มองเห็นน้ำตกนี่
อ๋อ อ๋อนี่ไงเอ๋น้ำตกอ่ะเอ๋ถ่ายไหม
อ๋อ ได้
ระวังลื่นเด้อ
นี่ครับ
มีสอง
นี่ครับ
ทาง
ถึงน้ำตกแล้วนะครับ
ใช่
มาครับตามมาครับเราถึงน้ำตกแล้วดูผาดูผา ผมเห็น
โอ้โห
สวยนะ
ใช่
เดี๋ยวถ่ายดีกว่า นี่นะครับ ชูแวบ สวยงามจริงๆเลย นี่ โอเค
น้ำตกสวยงามมากค่ะ น้องอ้ำผู้นำทางเรากำลังขึ้นไปชมวิวข้างบน ไปได้เยอะแต่ว่าทาง adventure เอาเรื่อง ท้องฟ้าสวยงาม สายน้ำนี้ไหลไปยาวไกลค่ะ น่าจะไปสายที่แม่กลอง แล้วก็ออกสู่อ่าวไทย เจ้าของช่องกำลังเดินไปเอาโทรศัพท์มือถือ ไม่แน่ใจมีสัญญาณไหม เห็นแสงสะท้อนพระอาทิตย์ มาแล้วน้องอ้ำเรากำลังเดินลงมา น่าจะมีปลา มีอะไรด้วย ผู้นำทางเรา ได้อะไรมั่งอ้ำ มีปลาไหม
ไปดู มีพวกปลาซิวปลาสร้อยอ่ะ
อ๋อ มีปลาด้วย น้องบอกคล่องมากเลยค่ะ มาแล้วเจ้าของช่อง ENDURO
เนี่ย
อ๋อ
ไม่รู้ว่าล้างมาล้าง
อ๋อ สวย
การถ่ายทำมาแล้ว <laughs> ติดทั้งสองคนแหละ <laughs> อยู่ในกล้องอยู่ วิวสวยๆ
ไลฟ์สดแป๊บนึงไลฟ์สดไลฟ์สด
นี่ครับน้องอ้ำเรา น้องเขาเดินว่องไวมาก โอ้มีท่อน้ำ
สวัสดีครับ เราก็มา จุดหนึ่งที่เมื่อกี้เราไปน้ำตกมาเนาะ
ใช่
แล้วก็ขาลงฮะเรารู้จักกับ เพื่อนเจอกับจับเจ้าของที่แปลงนี้ คือเจ้าของที่แปลงเนี้ย เขาทำให้พักด้วยนะครับแต่ว่าเป็นไม่ใช่รีสอร์ทนะเป็นสไตล์ชาวบ้านนี่ฮะลองดู นี่ฮะ
สวยอยู่นะ
เป็นสไตล์ชาวบ้านเป็นแล้วก็มีบ้านพักด้วยนะบ้านพักมีอยู่ถ้าจะมีอยู่สองหลังเนาะหลังนี้กับหลังนี้ แต่ว่าคุยกับเจ้าของบ้านว่าเจ้าของบ้านเขาก็แบบ ยังไม่รู้ราคารายละเอียดก็เลยคุยกันว่า ถ้าเราเอาเต็นท์มาเงี้ยคิด100 เดียว หมายถึง100 บาทนี่คือสองท่านนะ
เต็นท์หนึ่งหลัง
เต็นท์หนึ่งคือนอนได้สองท่านหรือสามท่านก็100 บาทหรือคุณจะมา เป็นหมู่คณะ50 60 คน เนี่ยทั้งลานนะครับ ทั้งลานเลย2,500เนี่ยทั้งหมดเนี่ยครับ
กว้างอยู่นะ
เนี่ย 2,500 2,500รวมบ้านพักด้วยนะครับ ถูกไหมครับถูกไหมผมว่าถูกมากเลยนะ
ใช่ ถูก
เนี่ย
สามารถ
ลานเนี่ย2,500นี่รวมบ้านพักด้วยใช่ไหม ดูนี่ครับถูกมากบ้านพักกี่ห้องสองห้อง
บ้านนู้นมีหนึ่งห้องบ้านนี้มีสองห้อง
โอเค
3 ห้อง 2 หลัง
สองหลังอันนี้มีสองห้องก็มีห้องหนึ่ง
ใช่
2,500เนาะ
มีห้องน้ำแล้วก็มีห้องน้ำส่วนตัวแล้วก็มีห้องน้ำ
รวม
โอเคเลยคุ้มมากนะครับเนี่ย2,500คุ้มมากเลยนะบ้านสองหลังแล้วก็ที่กางเต็นท์ด้วยครับคุณมาได้เลยครับ50-60
โอ้โหป้ายหนัก
คน
ใช่
ไม่เกี่ยวกับอาหารนะครับเฉพาะสถานที่บ้านพักแล้วก็พื้นที่กางเต็นท์
<chuckles>
ผมว่า2,500เนี่ย หาไม่ได้แล้วนะครับ
อ๋อ
หาไม่ได้แล้วราคานี้ครับแล้วก็บรรยากาศสวยมาก
อ๋อคนเดินเท้า
นี่ครับ แล้วก็เจ้าของมีเพจด้วยนะคนเดินเท้าครับ หาเข้าป่าเบอร์โทรครับชื่อเล่นชื่อเบิ้ลครับนี่ครับ
เบิ่มเบิ่ม
เบิ้มเบิ้ม063นะครับ256 5760 นะครับหรือ โทรหาผมครับส่วนตัวเลย 089 077 2705 หรือข้อมูลหาผมได้เพราะว่าผมสามารถบอกชี้พิกัดได้ว่าตรงไหนจุดไหน ราคานี้ครับผมไม่มีวนบวกนะครับผมทำด้วยใจครับไม่มีเลย
เขาแหลมไปเดินเขาแหลมเนาะ
ย้ำอีกทีนะครับ พื้นที่ทั้งหมดเนี่ย 2,500 คุณจะมา 50-60 ท่านก็ได้มีบ้าน2หลังหลังนี้2ห้องนอนหลังนี้1ห้องนอนนะครับ ราคานี้กางเต็นท์ด้วยแต่ถ้าคุณเอาเต็นท์มาหลังละ100 บาท นอนได้2ท่านเรื่องของคุณนะฮะ3ท่านก็ได้เอาแค่เจ้าของคิดแค่100 บาทผมว่า หายากมากนะ
ใช่
หายากมากเลยส่วนมากครับคิดเป็นหัวผมไปเที่ยวมาแล้ว
หัว ใช่
เต็นท์หนึ่งมา2คนก็200แต่ที่นี่ครับ คือ เราแบบทำด้วยมิตรภาพครับไม่ได้หวังร่ำรวยอะไรผมคุยเจ้าของที่นะไม่ได้หวังร่ำรวยอะไรทำด้วยมิตรภาพแล้วก็ สถานที่ตรงนี้สวยมาก คือคุณนอนตรงนี้คุณจะเดินไปเที่ยวน้ำตกเมื่อกี้ผมไปมาแล้ว
ใช่
ก็เดี๋ยวท่านดูในช่อง YouTube ได้ท่านจะเห็นทุกอย่าง
เจ้าของ หนีค่ะไม่ให้ถ่าย
เจ้าของหนีครับเจ้าของหนีพอดีผมก็ พูดแทนเจ้าของนะอาจจะ
<laughs>
ไม่อาจจะผิดบ้างถูกบ้างก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าบางทีเราก็ข้อมูลเราก็ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่
สอบถามตามเบอร์โทร
แต่ก็ถามเบอร์โทรได้เลยนะฮะตามนี้ไปมาดูข้างล่างกัน
<chuckles> ได้พาชมรอบๆนะ
ได้ได้
เขาแหลมอยู่ทางนี้นะเบิ้มนะ
เนี่ย นู่นน่ะแหลมๆข้างบนนู่นน่ะ
อ่า อ๋อโอเคเดี๋ยวถ่าย
น้ำนี่ลดไหมครับลดไหมแห้งไหม ไม่แห้งด้วยนะเนี่ย
เล่นได้ตลอดเลยพี่
อันนั้นค่ะเขาแหลม
น้ำยังเล่นได้ใช่ป่ะ
เล่นได้พี่มีเรือด้วย
โอ้มีเรือด้วยครับมีเรือด้วยมีเรือด้วยนู่นน่ะนู่นน่ะเห็นไหม
อ๋อพายเรือได
มีเรือด้ว้ยมีเรือด้วย สามารถเล่นได้ครับน้ำไม่แห้งครับนี่
ไม่เก็บตังค์เพิ่มนะพายเรือ
ไป
<chuckles>
มีน้ำตกให้แค่ฟรี
โอ้โห บรรยากาศได้มาก
แจ๋วเลย
ใช่อืม
ห้องน้ำมีให้ครับสำหรับกางเต็นท์นะครับมีห้องน้ำให้ด้วย
ใช่ใช่
ไม่น่าจะเต็ม
ถ้าใครชอบแบบบรรยากาศส่วนตัวนะมาได้เลยพี่
โอเค
แบบน้อง
แล้วถ้าว่าบ้านหลังเท่าไหร่อ่ะ
ก็นั่นก็คือก็บ้านก็ยังไง
500
นั่นแหละพี่
บ้านนี้ครับถ้าว่า มาเช่าก็500 บาท
อ่า
นะคืนละ 500มีห้องน้ำให้นะให้500
มีห้องน้ำ
บาท
เป็นบ้านดิน
บ้านดินไปดูบ้านดินเนาะไปดูบ้านดินกันไป
อ๋อบ้านดิน ไป
บ้านดินครับ 500 บาทนะครับ
เย็น ไม่หอมเลยวะ
500 บาท
หอมอะไรไม่รู้หอมหอมดอกปีบ มีดอกกาสะลองด้วย
ไปดูบรรยากาศครับดูบรรยากาศ
เฮ้ยบ้านสวย
โอ้ สวยงามครับ มาครับเรามาดูบ้านดินกันครับคืนละ500 บาท
โอ้
นี่ครับ นี่ครับบ้านดิน สุดยอด ขออนุญาตเปิดไฟนะครับ
ก็ปิดไฟเบเกอร์ใหญ่เลย
ผม
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ๋อเขาปิดไฟไว้กลางวัน
โอเคครับนี่ครับนี่คือที่นอน คือละ500 บาท ผมว่าโอเคนะสวยเนาะ
โอเคสวย
สวยเนาะ
อ๋อ
ก็แบบมีผมมีบ้านให้แต่ว่าเอาต้องเอาที่หลับที่นอนมาเองนะพี่
มาดูห้องน้ำมาดูห้องน้ำมาดูห้องน้ำห้องน้ำโอ้
อ๋อโอเค อุ้ย <laughs> เดิน
สุดยอดเลยครับ เป็นไงล่ะ สุดยอดไหม
สุดยอดเลย
โอ้ สวยงามจริงนะครับ
มีต้นไม้ด้วย
สวยงามมากสวยงามมากคือละ500ครับ บ้านดิน
เคาน์เตอร์ใต้ดิน
สวยเนาะ
ใช่ใช่
เบิ้มฝีมือมากเลยนี่ข้างล่างมีน้ำมีห้วยนี่ครับ ติดห้วย
โอ้บรรยากาศดี
โอ้บรรยากาศดีว่ะ บรรยากาศดีมาก ไปดูห้วยกันดูห้วยกันมีห้วยด้วยครับเห็นไหมติดห้วยด้วย
ผักใส่ต้มอ๋อใส่กัน
โอเคเลย
เบิ้มน้ำนี่มีทั้งปีไหมอ่ะ
มีทั้งปีเลยพี่มันจะหน้าแล้งมันก็จะลดลงไปหน่อยหนึ่ง
อ๋อเผื่อใครสนใจมาเมษา
เมษาก็จะลดลงไปหน่อยหนึ่งแต่ไม่เยอะไม่เยอะเท่านี้ไงพี่
แต่ยังมี
มีอยู่พี่
โอ้สุดยอด
เพราะบ้านผมเป็นต้นน้ำเลยไง
อ๋อ
นี่ครับ
เขาอยู่ต้นน้ำ เขาแหละ
เที่ยวละ1,200อ่ะพี่
ไปไม่ถึงคน
นำทางก็คือแบบไม่เกิน11 คน กลุ่มละไม่เกิน 11 คน
แล้วประมาณทั้งสองคน
มาแค่สองคนก็
พาไป
พาไปคนเดียวผมก็พาไปผมก็ได้ค่าเที่ยวผม
1,200 ก็จะเป็น1,200
ใช่พี่
อ๋อ
แล้วก็ถ้าเกิดหัก
ทีนี้พอแล้วพี่ทีพอแล้ว
ถ่ายแล้วไม่ต้องถ่ายแล้ว
ตอนแรกมีน้ำพุด้วยน้ำพุมันหนาว
เหรอ ไม่ได้อยู่บ้างบรรยากาศได้อยู่แล้วบ้านเธอ
พายเรือไปไหนอะ ถ่ายแล้วเด้อ
โอเคนี่ครับบรรยากาศครับ
ด้านหน้าเรือพายคือบ้านดินค่ะบ้านดินสวยมาก
ครับ
จะทำให้บ้านไม้บ้านไม้
นี่ครับ มาพักที่นี่ครับไทยแลนด์ด้วยนะ
ใช
ไม่คิดค่าบริการ
่
ใช่ฟรีครับฟรี
เดี๋ยวจะมานั่งเก็บตังค์ลำละ20
โอเค
มีต้นไม้ขายด้วยนะที่นี่อ่ะ
ใช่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  ราคามิตรภาพด้วยครับต้นละ 100 บาท
ใช่ ใช่ใช่
เดี๋ยวจะบอกแม่ให้ได้แม่เหมาก่อน
เออ เฮ้ยพัฒนาขึ้นพายไปแล้ว
ใช่ใช่นี่เราพายรอบบ่อเลยพ่อ หาว่าคุย มันหมุนว่ะเฮ้ย
<laughs> เป็นฝีมือพายที่จัดจ้านมากเพราะว่าพายไม่ไปไหนเลย
มาแล้วจ้า
พายไปไหนนะลำพชีเหรอ
ไปหากิ๊กไป
<laughs> บายบาย
อ๋อ โอเคเลย ได้เลยอ่ะเนาะบรรยากาศได้มาก
ใช่ ใช
มีมะพ่ร้าวกินด้วยนะครับฟรีนะครับมะพร้าว
เฮ้ย
ฟรีฟรีกินได้ฟรี
ฟรีฟรี
บริการฟรีหมด
โหมะพร้าวเยอะด้วย
จะปีนเองนะ
ครับ
<laughs> ปีนเอง
หนึ่งเต็นท์ครับเอาเต็นท์เรามาเองครับ100 บาท จะหนึ่งท่านหรือสองท่านก็100 บาทครับแต่ว่าเต็นท์คุณเองนะ
สงสัยเราต้องมากางเองก่อนแหละแล้วเราเดินนี่
เดี๋ยวเพื่อนมาครับเพื่อนมานอนเนี่ย
<laughs> ได้
คุณดุนครับ
อาหารก็มีนะพี่เออาหารก็เป็นแบบประเภทแกงอบของพื้นบ้าน
อ๋อแกงอุ๊บ
ถ้าอยากกินแปลกๆอะไรเงี้ย ก็ได้เงี้ย
พายได้แล้วจะขึ้นฝั่งยังไงอ่ะ มาแล้ว
โอเคครับบรรยากาศดีมากบอกตรงเลย เจ้าของก็ใจดีครับ
ใช่
ต้องจัดต้องจัด
แล้วจะขึ้นยังไงอ่ะ
กระโดดขึ้นนะครับไม่ยากเลย
อ้าวนี่หัวเรือไหมล่ะ
นั่นน่ะตกพายประตูก้อนหินนะพี่เอ
เนี่ยเห็นไหมล่ะ ขึ้นไม่ได้ก็เดี๋ยวมีแกงอุ๊บมาส่ง
เธอก็พูดไป
<laughs> ต้องลงไปช่วยไหม
ไม่ต้อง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  ไม่ต้องไม่ต้อง
เราจะถ่ายการขึ้นเรือที่ทุลักทุเล
น้ำเข้าเรือแล้วจะล่มแล้วล่มแล้ว
น้ำเข้า <laughs> น้ำเข้าแล้วเอ
ไม่รอดไม่รอด <laughs>
<laughs>
พี่เอาพายนั่นงัดไว้ดิเสียบลงไปแล้วก็งัดเรือไว้
เนี่ยเหรอ
มันก็ไม่ไปแล้ว
อ๋อ
ต้องเรียกกู้ชีพไหม <laughs> น้ำเข้าเรือเต็มเลยเอ้ย เอาละเว้ยเอาละเว้ยเฮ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 ้ย เฮ้ย <laughs> ทุลักทุเลเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย อยู่ในวิดีโอนะ
โอเคครับ
ถ้าตกอะอาย
สุดยอด บรรยากาศดีจริงๆนะผ่านเนาะ
โอเคผ่าน ผ่าน
นี่ครับมาเลยครับมาเลยมานอนกันมา พักผ่อนหย่อนใจครับ
นี่มะพร้าวที่เจ้าของบอกว่าขึ้นเอง
นี่ ใช่ ผมว่ามาที่นี่
แต่ถ้า
รู้สึกผ่อนคลายนะ
ตรงนี้ร่มรื่นนะ
ผ่อนคลายแล้วก็มีกิจกรรมให้ทำอ่ะแล้วราคาแบบ
ใช่
ผมมิตรภาพมากครับไปหาเถอะครับผมไปมาหลายที่แล้วที่นี่สุดยอดเลยครับ
ใช่ เป็นอะไรนะมุมเล็กๆในสวนผึ้ง
ใช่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 
ที่เราก็เพิ่งรู้
ใช่ใช่ผมรู้จริงนะเนี่ย
บ้านหลังนี้ค่ะ
มัน
2 ห้อง
มีจุดเล็กๆที่ว่าไม่เด่นไม่ดังอะไรแต่ว่า มิตรภาพอบอุ่นแล้วก็บรรยากาศแบบ ผมว่า ให้ท่านดูดีกว่าประเมินเอาเอง นะ มันเป็นยังไง มาครับมา กันมาเที่ยวกันครับผมขอบคุณครับ